สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะเป็นเพราะว่าเตยชอบอยู่แล้ว
สนุกครับ
เป็นคนดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงเราก็แบบ
อ๋อ
เฮ้ย happy
อ่า
ด้วยบรรยากาศในกองด้วย
ดูมันเหมือนในซีรีส์ไหมคะเกาหลีจริงๆมันเหมือนในซีรีส์ไหม
มันก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานที่ถ่ายทำของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็สนุกค่ะ แล้วอากาศด้วยเนาะไม่ได้ไม่แบบ
หนาวมาก <laughs> หนาวมากครับ
<laughs> คือไปช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าหนาว
หนาว
แข็ง
พอดีค่ะ ก็คือเราแบบมีซีนที่แบบอยู่ข้างนอกตอนกลางคืน
อืม
อากาศก็คือ เลขตัวเดียวแล้ว แต่ลมนี่แบบหนาวกว่าทุกคนนี่ลืมบท
เลขตัวเดียวนี่หมายถึงต่ำกว่า5ป่ะครับ
ต่ำกว่าปะ
ต่ำกว่าเลยเหรอ
ต่ำ
ครับ
โอ้โหหนาวน่าดูเลย
อืม
งั้นบรรยากาศในกองถ่ายเป็นไงมั่งท่ามกลางสภาพหนาวๆแบบนี้
ก็
เล่าให้ฟังหน่อย
แบบ
ก็ผ่านไปได้นะสำหรับหนาว
ก็สนุกนะคะ เพราะว่ามันแตกต่างกันเพราะว่าเราเคยทำงานแต่ที่ประเทศไทยก็คืออากาศก็จะแบบ ร้อนๆอย่างที่เห็นเงี้ยค่ะ
แต่เรามีไอ้อะไรนะที่มันขยำขยำอะครับถุงร้อน
ถุงร้อนถุงร้อน
ใช่ไหมถุงร้อนที่
ถุงร้อน
ใช
มี
ครับ
่
อ๋อใช่
ช่วย
อ่
มันช่วยได้เยอะ
ไว้ได้
า
นะ
อืม
แล้วก็แปะตัวนะแบบ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
พอมาเจอกับซูเปอร์สตาร์อย่างนิชคุณเนี่ย
อ่าฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกดดันไหมแล้วก็ คนนี้น่ารักไหม
ผมว่าเขาเป็นกันเองมากครับแล้วก็น่ารักนิสัยดีครับไม่รู้สึกเกรงครับเวลาคุยด้วยหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะแต่คิดว่าพี่เขาน่าจะแบบรู้ว่าเราน่าจะแบบเกรงหรือกดดันอะไรเงี้ยพอมาถึงพี่เขาก็แบบ
อืม
friendly กับพวกเรามาก็แนะนำตัวแบบ
ครับ
สวัสดีครับนี่ชื่อคุณนะครับเนี่ยแบบแนะนำคือคุยกันแบบ
ครับ
friendly มากก็เลยทำให้เราแบบ
อืม
คลายความกดดันไป
อืมใบเตยเป็นแฟนเพลงที่เข้ามาก่อนหรือเปล่า
ก็มีฟังบ้างค่ะก็คือ
เหรอ
ปกติอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วเจอแล้วไม่ตื่นเต้นเหรอ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเป็นใครเต็มใจเชื่อเป็นใครก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอากล้องมาเลยอย่างนี้
ไม่กล้ามองหน้า
เอาเหรอ
ตอนแรกคือไม่กล้ามองหน้าเลยคือเขินมากรู้สึกแบบอายแบบโอ๊ยตายตายตายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหรอเหรอเหรออ้าวแล้วนานไหมล่ะกว่าจะแบบเอ้ยโอเคอะไรเงี้ย
คือมันเป็นซี ใช่
นี่ครับใบเตยครับ
ไม่
ต้องเข้าซีน
อะไรอีกแล้ว
ใบเตยนะครับใบเตย
เล่าสิ
<laughs> ทำไม
มันวันสุดท้ายที่ถ่ายครับคือต้องมีฉากที่เข้ากับพี่นิชคุณแต่ใบเตยคือหมดแล้วหมดคิวตั้งแต่อีกวันหนึ่งแล้วและอีก
อะไร
ไม่กลับ
ไม่ยอมกลับ
วันหนึ่ง 6 โมงเช้า
ตื่นเช้า
คือผมกับพี่นิกกี้ก็ลงมา6 โมงเช้าคือใบเตยลงมารอกันแล้ว 5:45คือแต่งหน้าพร้อมแล้วพร้อมไปกองด้วย
เออ ไปทำไมอ่ะหนู
เดี๋ยวหนูขอแก้ข่าวค่ะจริงๆแล้วคือเพื่อนหนูที่ติดตามที่ไปด้วยกันที่ไปดูแลค่ะคือเขามีซีนที่ต้องเข้ากับพี่คุณด้วยเขาแบบเล่นกับพี่คุณด้วยก็เลยโอเคงั้นไปด้วยใช่
เออ อ๋อ ไปเป็นเพื่อนของเพื่อน
จริงหรือเปล่า
ไม่งั้นก็อยู่ที่ที่พักคนเดียวอย่าง
อ๋อ
อื
เงี้ยมันก็น่าเหงา
แล้วตอนนี้กล้ามองกันยัง
ปกติแล้ว
อ๋อตอนนี้มองได้
อันนี้โอเคแล้วมองได้ปกติแล้วค่ะ
แน่นอน
แน่นอน
ชัวร์เหรอ
ชัวร์
ดูแล้วไม่น่าเชื่อเท่าไหร่ เสียงแบบว่าเสียงสูงเชียร์แล้วได้ลองหรือยังได้ลองมองแบบพี่เขาคุยมอง
อ๋อคือมันคือต้องเล่นด้วยกันอยู่แล้วค่ะก็คือตื่นเต้นแค่ตอนแรกแบบตอนครั้งแรกที่เจอเฉยๆค่ะแต่พอได้
อืม ครับ
เล่นด้วยกันได้ซ้อมก็โอเคปกติทำงานได้ค่ะ
เป็นซีนอะไรคะที่ต้องเข้ากับคุณนิชคุณนะคะ
อืม
ก็เป็นซีนที่มาที่พาโต้งกระป๋องมาเจอ พี่คุณเงี้ยค่ะ
ครับ
ไหนเล่นให้ดูหน่อยงั้นเจสซี่เล่นเป็นนิชคุณให้หน่อย ไหนเล่นให้ดูหน่อยซีนที่ว่าเนี้ย
เออ
จำได้ไหม
จำได้
เอาเลย สมมติ action
อ้าวพี่คุณ นี่พี่คุณ แฟนมีฮาค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหแหมนะกลับไปไม่ล้างมือเลยดิ
ไม่ล้างเลยค่ะ ยังไง
ก็น่ารักดีนะบรรยากาศของกองถามถึงผู้กำกับบ้างนะครับพี่อังเคิลเนี่ยด้วยความที่แกรุ่นใหญ่มากนี่แกดุไหมเราทำงานกับแกเรารู้สึกเกรงไหม
โอ้ยใจดี
ใจดีครับไม่ดุเลยครับแล้วก็
เหรอ
active มากครับคือแบบพี่ uncle จะแบบวิ่งไปวิ่งมาแบบเหมือนคนหนุ่มเลยนะคือปีนแบบบางทีแบบ prop
สนุกด้วยใช่ ใช่แข็งแรงกว่าแบบหนุ่มๆบางคนอีก
แบบอะไรตรงข้างบนนั้นแบบไม่ถูกใจแกก็ปีนไปถอด
ทำเองเลยอย่าง
ถอดเองเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เงี้ย
คือยัง active อยู่เลยครับใช่ครับ
ที่ เหรอ โอ้โหลุยจริงๆที่เกาหลีเนี่ยเหรอฮะ
ครับผม
ทุกที่อะค่ะทั้งที่ไทยด้วย
ทั้งที่เกาหลีทั้งที่ไทยเลยครับ
ค่ะ
ตำรวจเขาไม่จับเขาเหรอ ไปปีนไปถอดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
คือแต่ว่าเป็นบ้านที่เขา
จริง
อ๋
เสร็จมาแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
อนึกว่าแบบ
มาพูดถึงฉากหนึ่งนะคะพี่พุทธ
ครับ
เจสซี่กับนิกกี้เนี่ยถอดกางเกง
ครับ
ถอดจริงใช่ไหม
ครับก็ถอดจริงถอดต้องไปดู
นะให้ไปดูในโรงภาพยนตร์
ดีกว่า
เป็นเต้นด้วยกันแล้วก็ถอดกางเกงแล้วเนาะ
ดีกว่า
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ว่าเหตุการณ์ในฉากนั้นมันคืออะไรทำไมถึงต้องถอดกางเกง
ครับคือเหมือนในซีนนั้นเราไปอยู่ในเหมือนเป็นบาร์โฮสเป็นบาร์แบบอาโกโก้ของคนเกาหลีอะไรเงี้ยที่แบ
บาร์โฮส
ครับ
บมนุษย์ป้าอะไรเงี้ยเขาจะไปเที่ยวกัน
อาจุมา
ไม่ใช่อาจุม่าอาจุม่าอาจุม่าครับเขา
อาจุมา
อาจูมาคืออะไรอ่ะ
จะไปเที่ยวกัน
มาม่าสั่งอย่างนี้ป่ะ
แบบ ป้าอะไร
อ๋
คุณป้าคุณ
อย่างเงี้ย
อ
ป้าครับครับ
ไปเที่ยวกัน
ครับแล้วก็จะแบบ มันเราจะไปเหมือนไปเสิร์ฟในร้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะแบบ
อ่าฮะ
เขาจะถอดกันทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็
อ่า
ถึงตาเราแล้วอะไรเงี้ยแบบเขาถอดกันหมดแล้วคนคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็แบบเอาว่า เป็นไงเป็นกันอะไรเงี้ยก็
อืม
ถอด
ลองดู
ก็เลยลองดู
เกาหลีทำได้ก็ทำได้อะไรเงี้ย
เออ
อันนี้ก็ต้องไปดูซีนนี้นะคะว่าถอดจริงหรือเปล่า
ต้องไปดูนะครับว่า
ครับไปดู
ของจริงหรือเปล่า
จะทำให้คนไทยนั้นภูมิใจหรือว่าอับอายกันแน่นะครับผม
ก้นนิกกี้นะครับ
<laughs> เอาล่ะแล้วขอให้พูดถึงนิกกี้นิดนึงในฐานะที่เขาเป็นนักแสดงแล้วในเรื่องนี้ต้องเป็น
ครับ
buddy ที่สนิทกันมากเลยเขาเป็นคนตลกไหมเขาเป็นคนอารมณ์ดีหรือเปล่า
ใช่ อารมณ์ดีครับมุกเยอะมุกเยอะ
มาก
เห
มุกเยอะ
ค่ะเป็นแบบ
รอ
hyper มากไม่อยู่นิ่งเลยเดี๋ยวก็แบบแซวคนนู้นแกล้งคนนี้อย่างเงี้ยทำให้กองแบบสนุก
ครับ สนุกครับ
แสดงว่าเขาสนิทกันมากๆสิเล่นด้วยกันแล้วเข้าขากันดีเลยใช่ไหม
ครับ ครับก็อย่างตอนแรกคือพี่นิกกี้เขาจะโตกว่าประมาณ 4 ปีอะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกก็เรียกพี่อยู่
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอช่วงหลังๆพอเริ่มเข้าเวิร์กช็อปก็ไม่เรียกพี่เปลี่ยนเป็นไม่เรียกพี่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แบบพยายามอยู่กับเหมือนเพื่อนตบหัวกันอะไรเงี้ย
โอ
ให้มันสนิทกันอะไร
อ๋อ
้
เงี้ยครับ
ครับกลายเป็น <laughs> แต่ดีมันเป็นอย่างนั้นแหละจริงๆแล้วบางทีแค่4
ครับ
ปีมันไม่ได้เยอะอะไรนะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ทราบมาว่าทางเกาหลีเขาก็ร่วมทุนสร้างเรื่องนี้ด้วยใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมคะค่ายอะไรเอ่ยคะ
ค่าย CJ Entertainment ค่ะ
ค่ายนี้ก็คุ้นๆหูอยู่เหมือนกันนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ผมเคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจว่าอันเดียวกันหรือเปล่านะครับแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นี่จะเข้าฉายที่เกาหลีด้วยปะ
ก็
ใช่ไหม
ฉายนะคะได้ยินมาก็ฉาย
อ๋อเหรอ
เขาต้องพูดภาษาเกาหลีด้วยป่ะคะหรือว่าเขาจะมีแปลเป็นภาษาเกาหลี
เนี่ยเตยต้องพูดนะ
ต้องเตยต้องพูดใช่ไหมคะ
คือ ถ้าในหนังอะหนูต้องพูดค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ขอสักท่อนได้ไหมคะ
อุ้ยแต่แล้วจำไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้ว คือปกติเราไม่ได้พูดภาษาเกาหลีเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
คือเวลาจะเข้าฉากเราก็ท่องไอ้คำที่เราจะต้องพูดนั่นน่ะ
ใช่ค่ะพยายามคือก่อนที่จะไปก็จะมีเรียนภาษาเกาหลีก่อนแบบเร่งรัดสุดก็คือเอาบทมาแล้วก็ให้เขาท่องแล้วเราก็อัดเสียงแล้วเราก็ฟังฟังแล้วก็พยายามท่องตามแล้วให้สำเนียง
อ๋อ
อืม
ให้มันได้สุดให้มันเป็น feel นี้ด้วย
โอปโป
โอเค ไป
แปลว่าพี่ใช่ไหมคำนั้นน่ะ
โอปโป
พี่ชาย
พี่ชาย แล้วน้องสาวอ่ะ
อะไรนะนูน่าไม่ใช่พี่สาวไม่รู้อะ
จำว่าโอปปาย
ภาษาเกาหลีมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเหมือนภาษาตุ๊กตาภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่ผลงานการแสดงเรื่องแรกของน้องทั้งสองคนนะครับอยากจะให้ช่วยเล่าบรรยากาศในกองถ่ายให้ฟังหน่อยสนุก
น่ารัก
หรือว่าเครียดหรือว่า
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับด้วยผมว่า ทีมงานสนิทกันด้วยนะแบบพี่อาร์มพี่อัง
ใช่แล้วก็ คือทีมงานทุกคนก็จะแบบจะเฮฮาค่ะ
ครับ
กอง comedy อะค่ะแต่แล้วก็นักแสดงก็คืออายุไล่เลี่ยกันด้วยก็เลยแบบเหมือนเข้ากันง่าย
ครับ
นะครับอ่ะในฐานะที่เราเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงนะในฐานะนักแสดงนะครับทั้งเจสซี่แล้วก็ใบเตยเนี่ยพี่อยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้อ่ะใครจะพูดก่อนดี
ให้เจสซี่พูดก่อนแล้ว
อ่า
ครับ
กัน
ก็ใครที่มีความฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้ทำหรือว่าไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยครับก็ลองมาดูหนังเรื่องนี้ได้นะครับอาจจะได้แรงบันดาลใจหรือว่า แนวคิดหรือมุมมองใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความสนุกจากหนังไปด้วยครับ
ค่ะก็สำหรับเตยนะคะก็พวกเราก็เป็นนักแสดง อะไรนะคือลูกใหม่หน้าใหม่นะคะก็อยากให้ลองมาดูฝีมือของพวกเรานะคะคือพวกเราทำเต็มที่มากมากค่ะแล้วก็
ครับ
คือหนังเรื่องนี้ ด้วยความที่เป็นหนัง comedy เนาะก็คือให้ความสนุกกับทุกคนแน่นอนและที่สำคัญนะคะเตยก็คิดเหมือนเจสซี่ก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน
ครับ
ค่ะ
ได้
ครับ
มิถุนายนนะคะวันที่ 5นะคะ
ครับ
สี่ครับ
สี่ค่ะ
4
ผม
วันที่ 4 มิถุ
4
<laughs> สี่ครับ
นาคุณ นะครับยังไงคุณผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่องฉลุยแตะขอบฟ้านะฮะ
ครับ ครับ
ภาพยนตร์ตระกูลฉลุยนี่ก็มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็มันมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้แฟนๆตั้งแต่รุ่นอย่างผมเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะติดตามแล้วก็ connect กับมันได้ไม่ยากนักนะฮะผมจำได้ว่านักแสดงหลักจากภาคแรกเนี่ยก็มาเป็นแขกรับเชิญให้กับภาคนี้ด้วยนั่นก็คือพี่เอ็มสุรศักดิ์แล้วก็พี่บิลลี่นะครับแต่ว่าจะบทบาทไหนก็ต้องไปติดตามดูเอาละครับแล้ววันนี้นะฮะรายการ True Insider Weekend ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ต้องขอบคุณน้องใบเตยกับเจสซี่มากนะจ๊ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
มากจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ะ
แล้วก็
ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การหาผลประโยชน์จากนางงามแต่รู้สึกว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัว
อยากจะบอกอะไร
เห็นนางงามคนนี้ไม่ดีแล้วก็เหมารวมว่านางงามทั้งหมดทุกเวทีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุดว่ายน้ำเต้นบนเวทีด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่
โอ้โห ผมอยู่ตรงนั้นผมก็คงเสียการเหมือนกัน คนเป็นนางงามเนี่ยเขามีแฟนกันหรือเปล่า
ผู้ชายกลัว
จริงๆ จริงๆผมเชื่อนะผมเชื่อว่าไม่มีคนจีบ
ดูหน้าหยิ่งไหม ดูหน้าหยิ่ง
ใช่ค่ะ
พี่เลี้ยงดุไหมคะ
ก็ไม่ดุค่ะจริงๆ
อ้าวเหรอ
น่ารักมาก